ถ้ำนาคาจังหวัดบึงกาฬธรรมชาติที่สวยงาม เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะทุกคน
เสมอค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทค่ะวันนี้อีลาพาทุกคนนะคะมามูอยู่ที่ถ้ำนาคาจังหวัดบึงกาฬค่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันวันนี้มากันหลายคนมากนะคะเดี๋ยวเบิ่งว่ามีผู้ใดแน่นะคะไป ลุยค่ะวันนี้มาตั้งแต่ออกจากบ้านแต่ตีตีสี่นะคะทุกคนไปค่ะแล้วคือเรามาตรงกับวันหยุดคนเยอะมากเดี๋ยวไปดูข้างเทิงเอาไปดูข้างเทิงเดี๋ยวไปดูข้างบนนะคะว่าเป็นไงบ้างปะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็คือเดินไปอีกนิดนึงนะคะจะเป็นจุดที่แบบว่าไปลงทะเบียนนะคะเอ่อไกด์นะคะทุกคนแต่ว่าอีลาส่วนตัวนะจองมาแล้วนะคะจองพี่เป็ดมานะคะเดี๋ยวพาเบิ่งนะคะตอนนี้ก็รอพี่เป็ดมาอยู่เนาะเดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อยไปซื้อเอ่อตั๋วนะคะทุกคนประมาณนี้เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศเลยเลยค่ะ
อันนี้จะเป็นการเข้าอุทยานคนละยี่สิบบาท ส่วนใบนี้สิบบาท ประกันอุบัติเหตุ ถ้าเราเกิดลื่นโลอ่าลื่นล้มใช้ได้ในเจ็ดวันเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูลังกาของเรานะคะไอ้ข้างบนจะมีน้องเจ้าหน้าที่ตรวจอีกทีหนึ่งเพื่อยืนยันว่าเข้าเขายังถูกต้องนะคะ
ครับ
ทางแห่งสุขภาพ
เอานี่ปุ๊บปุ๊บ จะหลายท่าน
คุณพ่อกับคุณแม่ไม่ไหวแล้วนะคะก็พี่ไกด์เรียกสตาฟแล้วนะคะเดี๋ยวลงไปนะคะก็ได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้วนะคะเพราะว่าบ่ค่อยได้ออกกำลังกายนะคะ เป็นแล้วนะคะ เป็นวิงนะคะ
ตรงนี้เหมือนหงอนพญานาคค่ะทุกคนส่วนตรงนี้เหมือนเต่าตรงนี้เหมือนปลานะคะ
ไหลมันขึ้นบัตรที่ทำให้ผู้
บันไดที่สองนะคะทุกคนประมาณเจ็ดสิบสองขั้น ตอนนี้คือรอคนเยอะมากนะคะวันนี้วันหยุดด้วยนะคะทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเป็นแบบมองเสมอหรือว่าจุดพักนะคะเดี๋ยวจะขึ้นไปต่อทุกคนดูบันได <laughs> ไปกันต่อค่ะ
นี่น้ำอยู่น้ำย้อยอยู่
เสมอค่ะ เดี๋ยวไปกันต่อ
ตอนนี้นะคะคือการรอคิวถ่ายรูปค่ะ ระหว่างนี้ก็ถ่ายธรรมชาติมาฝากพี่ๆรอนะคะ
มองภาพนี้กันนะหนึ่งสอง หนึ่งสองอ่ะ ตรงนี้คืออะไร หันหน้าขึ้นมอง จุดท้องอันนี้กันนะอันนี้อันนี้เป็นภาพหักเหแสงกันนะหนึ่งสอง
พี่ไกด์แนะนำมุมดีมากค่ะ แล้วก็มีการเช็ครูปเช็คอะไรนะคะมุมแต่ละมุมนะคะ
เออ ไม่ต้องเอ็นหลัง
ก็จะมี
มุมมืดมืดกันนะหนึ่งสอง
ท่าที่พี่ๆเขาแนะนำค่ะทุกคนบอกเลยว่ามาไม่ผิดหวังเลยค่ะ
ขอมุมสว่าง พอมีทาอื่นแล้วเราจะทา
ในส่วนตรงนี้นะคะ พี่ไก่ก็เล่าให้ฟังว่ามีความเชื่อว่าเป็นประตูเมืองบางโบดเมืองประตูเมืองลับแลนะคะ ทุกคนก็แวะถ่ายรูปก็ได้อีกหนึ่งมุมที่สวยเลยค่ะ
นะหนึ่งสอง
ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ขอพรนะคะ เป็นการเหมือนกระซิบนะคะ บอกสิ่งที่เราขอสิ่งที่เราอยากได้นะคะ ก็เอาหัวใส่เข้าไปนะคะ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ
อันนี้เป็นหัวใจนาคราชนะคะ ทุกคนไปเดี๋ยวไปกันต่อจุดต่อไปนะคะ กลางค่ะทุกคนที่เป็ดแนะนำนะคะ มุมนี้ สวยมากนะคะ แนะนำ
บรรยากาศระหว่างทางค่ะ ชมธรรมชาติสวยงามมากเลยค่ะทุกคนไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยนะคะ
ตาเห็นเป็นสีแดงได้ไง
ไปกันต่อ
แต่พอถึงช่วงฤดูหน้าฝนน้ำมันเต็มแล้วถ่ายจากมุมสูงมันก็จะเป็นดวงตาพญานาคคิ้วเห็นไหมล่ะ เบาเอาอยากได้อย่างเขาก็เบาเอาให้เขาเย็นเป็นสุขมีเงินมีทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีสติปัญญาพบเจอแต่ทางดีๆพบคนดีๆเข้ามาเฮา
เองแล้วค่อยไปหา
ที่เป็นว่าถอยหลังออกมาหน่อยหนึ่งนะแข้งบ่เห็นบัตร
ทุกคนคะมุมนี้นะคะ เป็นมุมที่จะเห็นสามเจดีย์เลยค่ะทุกคนตรงนั้นคือ ไกลสุดเลยประมาณเก้ากิโลนะคะ เดินไปแล้วก็ตรงนี้ แต่ตรงนี้วันนี้เราไม่ได้เดินนะคะ เราไหว้ตรงนี้ตรงเดียวแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะลงไปเพราะเวลาจะไม่ทันไปไปกันต่อ
ตรงนี้จะเป็นเศียรที่หนึ่งนะคะ ทุกคนถ่ายรูปบรรยากาศมาฝากอยู่นะคะ ตรงนี้จะเป็นเศียรที่สามนะคะ ทุกคนเป็นขาลงนะคะ ก็แวะถ่ายรูปนะคะมาฝาก
ค่ะทุกคนวันนี้ก็เดินลงมาตอนนี้จะเป็นขาลงเรื่อยๆแล้วนะคะมื้อนี้อีลากะเอาบรรยากาศมาฝาก พี เอฟ ซี ประมาณนี้นะคะ คลิปอาจจะยาวไปหน่อยนึงนะคะจะไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะทุกคนได้บุญนำกันด้วยค่ะถ้ามีโอกาสก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะ มาเที่ยวนะคะ แล้วก็มาผจญภัยธรรมชาตินะคะ ที่ถ้ำนาคาจังหวัดบึงกาฬนะคะ ทุกคนมีที่เที่ยวเยอะเลยนะคะจังหวัดบึงกาฬแนะนำเลยนะคะสำหรับคลิปนี้อีลาขอตัวกันด้วยค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย สวัสดีพ่อกับอีแม่รออยู่ข้างล่างนะคะ